ตีปลาจิบอยู่ดีครับมีคอกผ่านมา เดี๋ยวลองใช้ spinnerbait หยอดดูหน่อยครับ ปลาป่ามากัด ปลาป่ามากัดเฉยเลย ดิ้นเลย เดี๋ยว อาจจะต้องเหนื่อยกันสักหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห มี10ตัวเนี่ย ชะโดป่านะครับ โอ้โห ว้าว ตั้งใจจะตีคอกนะครับคอกขึ้นไกลๆนะ ตี spinnerbait ไปแล้วมันฟู่ ไอตัวนี้มากัดเฉยเลย โอ้โห ดำเมี่ยมเลยครับ ฝากผลงานด้วย spinnerbait คิงฟ็อกนะ ไม่ได้ตีได้แต่คอกนะครับตีมั่วๆก็กัด <laughs> ดูน้ำหนักก่อนครับ ตัวนี้12 ปอนด์ครับน่าจะ6 โล ฝากผลงานไว้ด้วยครับ หูใหญ่ดำเมี่ยมเลย สุดยอดครับผม เดี๋ยวเหยื่อไปไหนวะเนี่ย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกัน กัด spinnerbait เฉยเลย